อ่ะ ต่อมามาดูการคูณเมทริกซ์ด้วยจำนวนจริง แล้ว ตัวเล็กเรียนรู้เรื่องไหมเนี่ย ท่องสูตรคูณเรียนไหมลูก จริงอ่ะ แม่สองได้เปล่า ได้นะแม่หนึ่ง ได้นะโอเค อ่ะมาดูการคูณเมทริกซ์ด้วยจำนวนจริงนะครับ หลักการจำนวนจริงคืออะไร ก็คือจำนวนที่มีอยู่จริงๆนี่แหละที่เราใช้งานได้จริงๆเนี่ยนะครับ อยู่ในโลกจริงๆนะครับ อ่ะ พูดง่ายๆก็คือการคูณเมทริกซ์ด้วยตัวเลข เลขธรรมดานะครับ หลักการเขาบอกว่าให้ A เท่ากับเมทริกซ์ที่มีสมาชิก aij มิติ m คูณ n นะครับ และ k เป็น สมาชิก ของ R ก็คือ R เป็นเลขอะไรก็ได้นะครับที่เป็นจำนวนจริงนะครับ จะได้ว่า เอา k มาคูณกับเมทริกซ์ A จะมีค่าเท่ากับเมทริกซ์ที่มีสมาชิกเป็น k คูณ aij มิติ m คูณ n หมายความว่าอะไร หมายความว่าถ้าจะเอาตัวเลขไปคูณกับเมทริกซ์นะก็คือเอาตัวเลขนั้นไปคูณกับสมาชิกข้างในเลยทุกตัว นะครับ เข้าใจไหม เข้าใจเนาะ ตัวอย่างเช่น ให้ A มาอย่างนี้นะ B มาอย่างนี้นะจงหา 3A 3B 3A บวก 3B 3A บวก B นะครับในวงเล็บนะ อ้าววิธีทำ <coughs> ข้อ 1 ก่อนเมทริกซ์ A รู้เนาะ A เป็นแบบนี้นะครับ A เป็นแบบนี้เอา 3 มาคูณ A ก็คือเอา 3 เข้าไปคูณกับสมาชิกของ A ทุกตัวเลยก็คือเอา 3 ไปคูณกับใครบ้าง ไปคูณ 3 3 ไปคูณกับ 2 3 คูณกับ 0 3 คูณกับ 1 นะครับเอาคูณกันที่เหลือคิดเลข 3 3 เป็น 9 3 2 เป็น 6 3 0 ได้ 0 3 1 เป็น 3 นะครับท่องสูตรคูณแม่ 3 <laughs> อ้าวได้นะเนี่ย 3A ได้นะ ต่อไปข้อ 2 3B 3 broadband 3B B B เป็นอย่างนี้นะ 3B ก็คือทำไงครับ เอา 3 เข้าไปคูณเลยนะ3คูณกับลบ1 3คูณกับ4 3คูณกับลบ2 3คูณกับ5นะครับก็คิดเลขครับ3คูณลบ1ได้ ลบ3 3 4 3ลบ2 3 5 15ก็ได้ออกมานี่คือ 3B นะครับ <laughs> โอเคนะ ต่อไป เอา 3a บวกกับ 3b ค่ะนี้ ได้ยัง 3a ได้แล้ว 3a หน้าตามันเป็นอย่างเงี้ยที่หาไว้เมื่อสักครู่เนี่ยนะครับ 3b นี่แบบนี้ จากนั้นเอามาทำอะไรกันครับ2เมทริกซ์นี้ บวกกันวิธีการบวกก็คือจับสมาชิกในตำแหน่งเดียวกันมาบวกกันก็คือเอาใครบวกใคร ก็จะได้9บวกกับ ลบ3 6บวกกับ12 0บวกกับลบ6 3บวกกับ15นะครับ บวกกันก็จะได้68ลบ68
อ้าวใช่
เอามาลบกันบ่ เอา68มาลบกับ68อย่างงี้มั้ย
มันบวกกันได้งี้
อ๋อไล่ทีละตัวอ๋อโอเคโอเค68ลบ68ก็พูดต่อกันเว้ยครูเข้าใจว่า68ลบ68แล้วเนาะ เข้าใจนะนี่ โอเค จักแล้วพูดให้ครูงงเว้ย ต่อไปนะครับ คราวนี้ เพื่อนเหลียวแจกแจงมันจะจริงไหมล่ะแจกแจงมันใช้ได้ไหมเนี่ย A เป็นอย่างนี้เนาะ B ก็เป็นอย่างนี้ ทำอะไรก่อน บวกก่อนตัววงเล็บเนาะใช่ไหมเอา A บวก B ก่อน A บวก B ได้เท่าไหร่ครับ ก็เอา3บวกลบ1เนาะ2บวก4 0บวกลบ2 1บวก5ใช่ไหมครับ ก็ได้ เท่าเดิมไหนไม่เท่าเดิมหรอก ได้2 6ลบ2ได้6นะ2 6ลบ2 6 มั่วแล้ว อ้าว ได้แล้วนะ A ลบ B จากนั้นเอาไปทำอะไรต่อ เอาไปคูณด้วย3นะครับก็คือเอา3มาคูณผลลัพธ์เมทริกซ์ตัวเนี้ย3คูณก็คือเอา3คูณเข้าเลยนะ3คูณ2 3คูณ6 3คูณลบ2 3คูณ6นะครับก็จะได้ <laughs> มาแล้ว68ลบ68ได้68ลบ68โอเคเว้นวรรคหน่อยละว่ะโอ้ยเว้ย โอเคผ่านไหมนี่ ผ่านเนาะโอเค